นรถ ขับออกมา ขับรถออกไปปกติเลยไม่ซึ่งไม่ได้เจอเหตุการณ์อะไรข้างทางเลยนะคะ คาใจมาก วันนั้นคือคาใจมากคืออะไรไม่ได้เสียดายเงินค่าโดยสารมันแค่67 บาทแต่ คืออะไรเขาก็คิด ทีนี้พอออกกะตอนเช้า ก็ตัดสินใจนะคะกลับมา ตอนแรกก็คือกลับบ้านก่อนเขาบอกว่ากลับบ้านไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าก่อนเพราะว่าเขารู้สึกเครียด ตัดสินใจอยู่นานที่บ้านอะ ยอมไม่นอนเลยยอมกลับมาดูที่เดิม เขาก็ขับรถกลับมาดูที่เดิมซึ่งกลางวันมันก็ ต่างกับกลางคืนโดยสิ้นเชิงซอยนั้นนะคะก็ขับเข้ามาขับมาปกติก็เจอวัดเจอต้นโพเจออะไรปกติไม่ได้แลดูน่ากลัว แล้วก็เลี้ยวโค้ง ไปจอดที่หน้าบ้านสามหลัง ทุกหลังล็อกกุญแจเงียบหมดเลยนะคะไม่มีคนไม่มีอะไรเลยซึ่งมีเรืออยู่ลำหนึ่ง